สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงเรื่องสไลด์นะครับ เปลี่ยนสไลด์มิกเซอร์นะครับ เปลี่ยนทั้งหมด นะครับ เวลาที่เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ ถ้ามันเสียตัว 2 ตัวก็ใช้ช่องอื่นไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันลำบากในการรื้อนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ กว่าจะถอด ลูกบิดแต่ละตัวนะครับ เห็นไหมครับ อะไรกระจัดกระจาย ก็เคยทำคลิปไปแล้วแหละนะครับ ว่ามิกเซอร์มันรื้อยาก นะครับรื้อยากต้องรื้อทีเดียวนะครับ รื้อทีเดียวประกอบวันเดียวให้เสร็จ ถ้าไม่งั้นมันจะ กระจัดกระจายอยู่อย่างนี้แหละนะครับอ่ะสไลด์นะครับ สไลด์มีกี่ แบบ สไลด์มันก็มีหลายหน้าตาคล้ายๆกันก็มีเยอะนะครับ แล้วก็ขนาดก็ต่างกันไปนะครับ ความยาวนะครับอาจจะยาวกว่านี้ก็มีนะครับ สั้นกว่านี้ก็มี แล้วก็ตัวอ้วนกว่านี้ก็มี นะครับ แล้วแต่เครื่องนั้นๆ ทีนี้ เวลาที่มันเสียนะครับ เวลาที่มันเสียเนี่ย ตัวที่ นิยมที่สุดนะครับ เท่าที่ผมซ่อมมานะครับ มีไซส์นี้นะครับ มีขนาดนี้แหละที่นิยมที่สุดก็คือ 7.5 เซนนะครับ 7.5 เซนแล้วมันจะมี 6 ขา ฝั่งหนึ่งจะมี 4 ฝั่งหนึ่งจะมี 2 นะครับ สไลด์ขนาดนี้แหละที่นิยมที่สุดนะครับ ในมิกเซอร์เกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ สั้นกว่านี้ก็มีนะครับ ก็นานๆจะเห็นทีนะครับ มันจะอยู่ใน mix ตัวเล็กๆนะครับ ถ้าสไลด์สั้น ทีนี้ มี FC ถามมานะครับว่า มันแทนกันได้ไหมนะครับ ค่านี้ค่านู้นค่านี้ก็ว่ากันไปนะครับ สไลด์นะครับก่อนอื่น สไลด์มีกี่ค่านะครับ สไลด์ที่ผมเห็นตอนนี้มี 10 20 50 100นะครับ ก็ผมก็จะซื้ออยู่ประมาณนี้แหละ ก็แล้วแต่เครื่องนั้นๆนะครับ แต่ ค่าที่นิยมใช้ในมิกเซอร์มากที่สุด ก็จะอยู่ประมาณ 10 หรือ 20 นะครับ 10 หรือ 20K 50 นานๆเห็นทีนะครับ อย่างเช่นเครื่องนี้ 50K เห็นไหม503 ก็คือ 50K นานๆจะเห็นใช้ 50K นะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ อันนี้คือโดยส่วนใหญ่ มันจะ ไม่เกิน 20K เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาที่ สมมุติว่าเครื่องนี้ 10K เราไปหาซื้อหมดพอดี นะครับมันหมดพอดี ก็ ถ้ามีบางทีร้านตามต่างอำเภอเขาอาจจะไม่ได้สต็อกหลายค่านะครับ เราอยากได้ 10K ทีนี้เขามี 20 นะครับก็เอา 20K มาใส่ก็ได้ 20K หรือบางที 20K หมดอีกนะครับก็เอา 50K มาใส่ก็ได้นะครับเหมือนเครื่องนี้ นะครับแต่มันจะไม่เกิน 50K นะครับโดยประมาณนะครับไม่เกินนี้นะครับเกือบทุกเครื่องนั่นแหละก็มัน20 10 20 50ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีค่าไหนณเวลานั้นนะครับที่มันจะช่วยให้เราปิดงานได้นะครับ ดีกว่ามาลื้อทิ้งไว้ละเกะละกะแบบนี้นะครับเอา ค่าตั้งแต่10 20 50นะครับใส่ได้นะครับ ทีนี้ อีกปัญหาหนึ่งนะครับที่ถามกันเข้าบ่อย นี่นะครับ ดูนะครับ สังเกตเห็นอะไรนะครับมันจะมีตัวอักษรนำหน้านะครับ D กับ B นะครับ มันจะมีทั้งหมด 3 หรือ 4 ชนิดนี่แหละนะครับโดยส่วนใหญ่ที่เคยเห็นนะครับมี A มี B C น่าจะนานๆเจอทีนะครับแล้วก็มี D นะครับยุคแรกๆมันจะมีแค่ A กับ B พอยุคหลังๆมานะครับ C ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นแต่ว่า D นะครับเห็นบ่อยนะครับ D เห็นบ่อยทีนี้ ขาเหมือนกันตัวเท่ากัน เหมือนกันทุกอย่างนะครับต่างกันที่อักษรนำหน้าใส่กันได้ไหมนะครับ ใส่ได้นะครับ เมื่อก่อนผมก็ตามหาเหมือนกันนะครับเห็นรุ่นนี้เขาใส่ สมมุติว่าเครื่องนี้เห็นเขาใส่ D มานะครับก็ ไปหาซื้อแทบตายนะครับไม่มีนะครับ คือกลัวมันใช้ไม่ได้นะครับเมื่อก่อน ไม่กล้าใส่นะครับทีนี้ นะครับปัจจุบันนะครับ ผมจะแทนทั้งหมด นะครับ ไอ B เนี่ยมันหาซื้อง่ายนะครับ B มันหาซื้อง่ายนะครับถ้าเราจะไปหาซื้อ D เนี่ยจริงๆสั่งในแอปมันก็มีนะครับสั่งเอาในไอ้ Lazada ก็มีแต่ว่า ไอเนี้ยมันหาง่ายกว่านะครับชนิด B นะครับคือในเครื่องนะครับมันจะมาชนิด A B C D อะไรก็แล้วแต่นะครับ เอา B ใส่ก็ได้นะครับ เอา A ใส่ก็ได้ครับผมลองมาหมดแล้วนะครับ ผมพิสูจน์มาหมดแล้วว่า จะ A B C D ก็ตามแต่ถ้าตัวเหมือนกันและขาเหมือนกันนะครับ มันใส่ได้อันนี้คือประสบการณ์ของผม ส่วนท่านอื่นนะครับจะว่ายังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพราะว่าผมลองมาหมดแล้วนะครับแล้วก็กล้าตอบ ลูกค้านะครับกล้าตอบ FC ได้ว่าถ้าใครโทรมาถามผมจะบอกว่าแทนได้นะครับ ขอให้ขาเท่ากันขาตรงกันนะครับแทนได้หมดนะครับ ตัวนี้มันไม่มีขายึดนะครับสังเกตดีๆเนี่ยมันจะไม่มีขายึดแต่ตัวนี้มี มันจะมีขายึดด้วยนะครับซ้ายขวาเห็นไหม ขาตรงนี้นะครับ บางถ้าเราไปซื้อสมมุติว่าเราไปซื้อสไลด์ แต่มันไม่มีขายึดก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าขาตรงนี้มันเป็นขายึดเพื่อความแข็งแรงนะครับเนี่ย นี่นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเสียงนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเสียง ขอให้นะครับมี2ขาเหมือนกัน4ขาเหมือนกันนะครับและก็ขนาดเท่ากันนะครับก็ถ้าไม่เท่ากันมันลงไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นไฟบังคับนะครับ แทนได้นะครับจะ A จะ B จะ C แทนได้นะครับแต่ ค่า ที่นิยมใช้ในมิกเซอร์ก็บอกไปแล้วนะครับเมื่อกี้นี้10 20 50นะครับก็พอดีนึกได้พอดีก็กำลังเปลี่ยน mix ตัวนี้อยู่พอดีนะครับ ก็เลย เอามาให้ชมเลยพอดีเห็นไอเนี้ยนะครับ เห็นดีเนี่ยนะครับ ก็เลยเป็นประเด็นนะครับ นึกออกพอดีว่าเป็นประเด็นที่ มีคนถามมา ก็เลยเอามาทำคลิปให้ FC ได้ดูนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยน ผมจะเอา B นี่แหละใส่นะครับ จะเอา B นี่แหละใส่ เดี๋ยวจะมาลองให้ดูนะครับว่ามันจะแทนกันได้ไหม ระหว่าง A B C D นะครับ ตัวไหนหาง่ายก็เอาตัวนั้นลงนะครับถ้า B ไม่มีก็ A ก็แล้วแต่พื้นที่ว่า จะมีอะไรขายนะครับก็ลองดูนะครับข้อมูลเผื่อมันเป็นประโยชน์แล้วก็ ถ้าสงสัยนะครับถ้าท่านสงสัยก็คือมันเป็นประสบการณ์นะครับที่เราจะต้องเก็บเกี่ยว บางทีผมอาจจะพูดผิดก็ได้นะครับ เดี๋ยว ใส่ สไลด์เข้าไปใหม่ก่อนนะครับก็จะประกอบเลยนะครับเพราะว่าไม่มีอาการอย่างอื่นอันนี้คือสไลด์มัน ข้อแคกแล้วนะครับ มีเสียงข้อแคกทุกตัวนะครับ มิกตัวนี้อายุประมาณ น่าจะ 3 ปีหรือ 4 ปีนะครับ3หรือ 4 ปีเสียแล้วนะครับ เสียแล้ว สไลด์นะครับมันมีของดีกว่านี้ไหม นะครับคือเห็นของ Yamaha นะครับสไลด์ Yamaha ก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันนะครับก็ใช้สเปคนี้เหมือนกันแต่ว่า Yamaha จะมีของแท้ของเขานะครับแต่ราคาสูงมากนะครับ สไลด์ Yamaha ราคาสูงมากผมก็จะใช้ตัวนี้แหละนะครับตัว 30-40 นี่แหละ ใส่แทนนะครับ ระหว่างสไลด์แท้กับสไลด์เทียบ แตกต่างกันอย่างไรนะครับการใช้งานไม่แตกต่างนะครับอาจจะแตกต่างกันเรื่องอายุงาน นะครับสไลด์แท้ก็อาจจะทนกว่า อยู่ได้หลายปีนะครับเผลอๆเป็น10 ปีเห็นมิกยามาฮ่าบางตัวนะครับ ติดเครื่องมาตั้งแต่ ป้ายแดง ตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับถือว่าทนมากนะครับสไลด์แท้ของเขาก็ต้องยอมรับแต่ว่ามันแพงนะครับมันแพง ถ้าลูกค้าไหวนะครับอยากได้สไลด์แท้นะครับถ้าไหวเรื่องราคานะครับส่งมาเลยนะครับหรือไม่งั้นท่านสั่งสไลด์แล้วก็ส่งมาพร้อมกับมิกเลย นะครับ ผมจะทำเอาค่าแรงเฉยๆก็พอนะครับ เพราะว่ามันมีขายนะครับตัวหนึ่งประมาณ200หรือ250 บาท นะครับสไลด์แท้ ก็2ตัว500นะครับสมมุติว่าตัวนี้เป็นมิกยามาฮ่า500 1,000 1,500 2,000 2,500นี่เกือบ 3,000 แล้วนะครับสไลด์เกือบ 3,000 แล้วเราจะ สมมุติว่าถ้าเราใช้เองโอเคแต่ว่าถ้าคนที่ ซ่อมขายนะครับไม่คุ้มหรอกนะครับ ใช้ตัว ถูกๆก็ได้เหมือนกันนะครับก็อาจจะมีอายุมันอาจจะสัก3 ปี 5 ปี ก็ว่าไปนะครับแต่ของแท้ ก็ย่อมดีกว่า นะครับแต่บางทีงบประมาณมันเกินนะครับเกินงบประมาณไปเยอะก็ต้องใช้ของเทียบนี่แหละนะครับ 3-4 ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่งก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับว่าราคามันจับต้องได้นะครับอ่ะเดี๋ยวขอประกอบก่อน แล้วจะมาลองเสียงให้ฟังนะครับ อ่ะนะครับ เปลี่ยนสไลด์แล้วก็ประกอบเครื่องเข้าไปเรียบร้อยนะครับมาดูกันว่าที่เราใส่ชนิดA B C D แทนกันได้ไหมนะครับนะครับ ชัดเจนนะครับใช้งานได้ปกตินะครับเพราะฉะนั้น ในช่างท่านอื่นๆนะครับบางทีถ้าเราไปหาซื้อ ชนิดเดิมไม่ได้นะครับก็เอาชนิด B ใส่นะครับถ้า B ไม่มีก็ A ใส่ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ผม ฟันธงนะครับว่า ชนิด A B C D แทนกันได้ 1,000,000%นะครับ ส่วนค่านะครับค่า 10K 20K 50K นะครับตัวเดิมเขาใส่มา 50 ผมเอา 10K ใส่นะครับเอา 10K ใส่ ก็ แทบจะไม่ต่างกันนะครับแทบจะไม่ต่างกัน ถ้าจะบอกว่าไม่ต่างกันเลยเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะขัดแย้งกับทฤษฎี นะครับค่ามันต่างกันตั้ง 3 เท่า 4 เท่า มันก็ต่างบ้างแหละนะครับคือถ้าเอาสโคปมาวัดสัญญาณนะครับ 50K นะครับมันจะเบากว่า 10K นิดนึง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ 10K นะครับค่ามันจะแรงขึ้น นะครับอันนี้คือ ผมเคยวัดสัญญาณนะครับค่า 10K มันจะแรงขึ้นนิดนึงนะครับไม่ต่างกันนะครับถือว่าไม่ต่างกันเลยแหละ ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับ ก็สรุปนะครับ ใส่ได้ทุกชนิดนะครับค่าก็อย่าให้เกิน50แล้วกัน นะครับสำหรับมิกเซอร์ เพราะว่าถ้า ค่า 100K นะครับเขาจะเอาไปใช้ในเครื่อง เท่าที่เห็นคือเครื่อง บอร์ด control ไฟนะครับหรือเอาไปใส่ใน อุปกรณ์อย่างอื่นนะครับค่า 100K แต่ว่า 50K ลงมา ก็จะเป็น ก็นิยมใส่ในมิกเซอร์นะครับแต่เท่าที่เห็นนะครับยอดนิยมเลยก็คือ10กับ 20K นะครับ50ก็เพิ่งเจอนะครับ นานๆจะเจอครั้งหนึ่งนะครับ 50K โดยส่วนใหญ่ก็ประมาณนั่นแหละครับ10 หรือ 20K ก็ได้นะครับชนิดก็ตามที่บอกไป นะครับ คงตอบคำถาม หลายๆท่านนะครับที่สงสัยที่เคยถามมาว่า มันแทนกันได้ไหมอะไรยังไงนะครับก็วันนี้ก็ทำให้เห็นชัดเจนนะครับว่ามันแทนกันได้ ไม่มีปัญหานะครับก็เตรียมส่งงานลูกค้านะครับก็ คลิปนี้ก็ฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้แหละนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ